วันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DK Review นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือถือราคาที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใครนะครับที่อยากดูหรือว่ายังไม่ได้ดูมือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนให้นะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ หรือว่าใครนะครับผมที่อยากจะเรียนคอร์สตัดต่อกับผมนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากเจอได้เทคนิคดีๆในการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะสามารถเข้าไปกดจอยตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะให้คลิปดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ที่สามารถเอาไปเรียนรู้แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ของตัวเองได้เลยนะครับ สามารถกดจอยเข้าไปร่วม Membership ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามือถือราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มที่ตัวแรกกันดีกว่านะครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับอยู่ที่ POCO X สาม GT นะครับ เป็นมือถือสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอแสดงผลเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ จอเป็นแบบ เอช ดี อาร์ เท็น เนาะ แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็วัสดุรอบตัวเครื่องเป็น Gorilla Glass นะครับผม แล้วก็กรอบข้างๆเป็นพลาสติกเนาะ สามารถกันน้ำได้แล้วก็กันฝุ่นได้นะครับผม มีสีอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI สิบสองจุดห้า โดยที่ทับอยู่บน Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็หน่วยความจำนะครับ แรมอยู่ที่ แปด จิกนะครับ แล้วก็รอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับผม มาดูกันที่กล้องกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนาะ ตัวหลัก แปด ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับผม มีไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมยังมีเป็นระบบเสียงของ Dolby Atmos นะครับผม แล้วก็รองรับการชาร์จไวแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะครับ แล้วก็ราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูกันที่ตัวต่อมาดีกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น SAMSUNG Galaxy M สามสิบสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยจอแสดงผลตัวนี้เป็น Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับผม แล้วก็ตัวเป็นหน้าจอทรงหยดน้ำรูปตัว U เนาะ แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่เป็น Full เอช ดี นะครับ วัสดุรอบตัวเครื่องนะครับผมหน้าจอเป็น Gorilla Glass นะครับ แล้วก็กรอบเป็นแบบพลาสติกเนาะมีให้เลือกอยู่ สาม สีด้วยกันก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม ระบบปฏิบัติการเป็น One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง นะครับผมโดย based on Android สิบเอ็ด หน่วยความจำอยู่ที่ RAM แปด จิก แล้วก็ ROM ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับผม แล้วก็รองรับ micro เอส ดี card สูงสุดถึง หนึ่ง เทเลไบต์นะครับ กล้องหลังนะครับเป็นกล้องแบบ สี่ ตัวนะครับผม ก็คือตัวแรกเป็นตัวหลักก็คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ บวก Ultra Wide เป็น แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ เลนส์ macro กับเลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับผมแล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวกล้องหน้านะผมกล้องหน้าตัวนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะครับผมรองรับการชาร์จไวแบบ ยี่สิบห้า วัตต์ ในราคาตัวนี้นะครับของ Samsung ตัวนี้ผมว่าก็คุ้มพอสมควรเพราะว่าราคามันก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าคุณภาพก็ถึงโอเค แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มาต่อที่ตัวต่อมากันดีกว่าครับผมกับ VIVO Y ห้าสิบสอง ห้า จี นะครับ ราคาตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต แล้วก็หน้าจอเป็น Water Drop Display นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้ว หน้าจอเป็นหน้าจอกระจกแข็งและกรอบพลาสติกนะครับ มีให้เลือกอยู่ สอง สีด้วยกันก็คือสีดำแล้วก็สี Blue Light นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น FunTouch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โดยทับอยู่บน Android สิบเอ็ด นะครับ ตัว RAM ความจำเนี่ยอยู่ที่ สี่ จิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แล้วก็มาดูกันที่กล้องบ้างนะครับ กล้องหลังเป็นแบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็มีเลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth เนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็กล้องหน้านะครับผม กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ มาที่ตัวต่อมานะครับของ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Lite นะครับผม ราคาเปิดตัวของตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED สิบ บิตนะครับ และจอแสดงผลเป็น เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว วัสดุรอบตัวเครื่องนะครับเป็น Gorilla Glass ไฟว์ นะครับผม แล้วก็เป็นกรอบข้างๆเป็นกรอบพลาสติกเนาะ มีสีให้เลือกอยู่ที่ สาม สีด้วยกันก็คือสี Black สี Pink แล้วก็สี Blue นะครับผม โดยที่อยู่บนระบบปฏิบัติการ MIUI สิบสอง นะครับ based on Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็หน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับผม Octa Core อยู่ที่ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับเป็น Adreno หกหนึ่งแปด นะครับผม แล้วก็ที่ RAM อยู่ที่ แปด จิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ มาดูที่กล้องกันบ้างนะครับ กล้องเป็นแบบ Triple Camera นะครับผม โดยที่กล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผม Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็ Tele Macro เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับผม ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล โดยที่ f อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแบบคู่นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ รองรับการ fast charge นะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์เนาะ ผมว่าตัวนี้นะครับผมมันน่ามีน่าสนใจถ้าเราเพิ่มเงินไปอีก ราคามันจะอยู่ที่หมื่นนิดๆนะครับผมหมื่นต้นๆ เป็น Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เพราะผมมองว่ามันเป็นเพิ่งตัวที่ออกมาใหม่ด้วย แล้วก็เป็นตัว ห้า จี ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังมีงบเหลือๆเนาะ ก็สามารถลองไปดูตัวนั้นได้เพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับมาต่อที่ Redmi Note สิบ Pro นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยที่ราคาของตัวนี้จะมี สอง ตัวให้เลือกนะครับผมก็คือถ้าเป็นแรมแบบ หก จิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ แปดพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าตัวแรม แปด จิกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม โดยที่ ROM ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกด้วยกันเหมือนกันเนาะ แล้วก็จอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ความกว้างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ วัสดุรอบตัวเครื่องเป็น Gorilla Glass ไฟว์ นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็ทำจากกระจกแข็งแบบ Gorilla Glass ไฟว์ เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติตัวนี้สามารถกันน้ำได้แล้วก็กันฝุ่นได้นะครับ มีสีให้เลือก สาม สีก็คือสี blue สีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็สีส้มนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI สิบสอง นะครับ based on Android สิบเอ็ด แล้วก็หน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความจำตัวนี้นะครับ มี หก แล้วก็แปด จิกอย่างที่บอกไปนะครับผม แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ มาต่อที่กล้องกันบ้างนะครับ กล้องของตัวนี้นะครับ เป็นกล้องดิจิตอลมีอยู่ที่สี่ ตัว กล้อง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือกล้องตัวแรกเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็บวก แปด ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide แล้วก็มี ห้า ล้านพิกเซลเป็น macro นะครับ แล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้านพิกเซล โดยที่ f อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ f สองจุดสี่ห้า นะครับผม แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดคือ สี่ เค แล้วก็ สามสิบ เฟรมต่อวินะครับ ระบบเสียงเป็น Hi-Res Audio นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ แอมป์นะครับ สามารถรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ ตัวต่อมานะครับเป็น OPPO เอ เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยจอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความกว้างของจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ วัสดุรอบตัวเครื่องเป็นกระจกแข็งแล้วก็กรอบเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวของกล้องดิจิตอลเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวก Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth แล้วก็ macro เป็น สอง ล้านพิกเซล มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มีรูรับแสงขนาด เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกอยู่ที่สีดำ สี Space Silver นะครับ ต่อมาก็ยังเป็น Oppo อีกตัวหนึ่งนะครับผมกับราคาเปิดตัวอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ OPPO เอ เก้าสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับผมจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ มีสีให้เลือกอยู่ สาม สีด้วยกันก็คือสีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Color โอ เอส สิบเอ็ด นะครับ โดยที่อยู่บน Android สิบเอ็ด นะครับ หน่วยความจำของตัวนี้นะครับ มี แรม แปด จิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แล้วก็กล้องดิจิตอลเนี่ยเป็นแบบกล้อง สี่ ตัวนะครับ กล้องหลักนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผม Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็กล้อง mono เนี่ยอยู่ที่ สอง ล้าน แล้วก็ macro ก็อยู่ที่ สอง ล้านเหมือนกัน โดยที่ f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ความละเอียดของกล้องหน้านะครับ ความละเอียดของกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ และแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ แอมป์ แล้วก็สามารถชาร์จไวได้ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ ต่อมานะครับผมเป็น Samsung Galaxy เอ สามสอง ห้า จี นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็เป็น Water Drop Display นะครับ หน้าจออยู่ที่ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ โดยวัสดุรอบตัวเครื่องเป็น Gorilla Glass ไฟว์ นะครับ มีระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับผม แล้วก็มีระบบสแกนหน้าได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีสีให้เลือกอยู่ สี่ สีด้วยกัน คือสีดำ สีขาว สีม่วง ก็สี Blue Light นะครับ โดยที่ระบบปฏิบัติการอยู่ที่ One ยู ไอ สามจุดศูนย์ นะครับ โดยอยู่บน Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ RAM หรือว่าความจำเนี่ย RAM อยู่ที่ แปด จิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับ สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มสูงสุดได้ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ กล้องเป็นแบบ Quad Camera นะครับ หรือว่ากล้อง สี่ ตัวก็คือกล้องหลักนะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ แปด ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide แล้วก็ ห้า ล้านพิกเซลเป็น Macro นะครับ แล้วก็ สอง ล้านพิกเซลเป็น Depth นะครับ แล้วก็ F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผม สามารถซูมดิจิตอลได้ทั้งหมด สิบ เท่านะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดที่ระดับ สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที แล้วก็ระบบเสียงเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะครับ สามารถชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์นะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับตัวของมือถือที่ราคาไม่ถึงหมื่นหรือว่าไม่เกินหมื่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวไหนที่น่าสนใจก็ลองดูนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากทำให้ทำรีวิวเนี่ยที่ราคาอาจจะเพิ่มไปมากกว่านี้หรือว่าราคาน้อยกว่านี้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าใครที่สนใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถจะสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้โพสต์นี้สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของแต่ละสินค้าได้เลยนะครับผมก็วันนี้ถ้าใครนะครับผมได้ประโยชน์หรือว่าใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ